ครับเพื่อนสมาชิกชาวบุญหูครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับอาร์มอีเน่านะครับอีเน่าเมืองเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำการ ต่อ ลำโพงนะครับลำโพงแล้วก็จะต่อพ่วงกับหลอดไฟ แอล อี ดี เส้นยาวแบบนี้นะครับ ไฟซิลิโคน จากที่เคยทดลองแล้วก็เคยตั้งกระทู้ถามไปว่าการต่อลำโพงนั้นต่อยังไงทำแบบไหนนะครับ ถึงไฟจะติดตามจังหวะเบสหรือจังหวะเพลง ผลที่ได้คือทดลอง ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะครับ ก็ก็ยัง ยังไม่สำเร็จ และจนวันนี้ ก็ประสบความสำเร็จปรากฏว่า ต่อสามารถต่อให้ติดตามจังหวะได้นะครับ อุปกรณ์นะครับ ที่เพื่อนสมาชิกจะทำกัน วันนี้ผมมาบอกให้หมดเลย หมดไส้หมดพุงนะครับ หนึ่งนี่ครับหลอดไฟจะเลือกหาแบบไหนก็ได้ สิบสองโวลต์ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ นี่ หลอดซิลิโคนผมเลือกใช้หลอดซิลิโคนยาวหนึ่งเมตรนะครับ ของของถม เส้นละร้อยแปดสิบบาท นี่ครับ อุปกรณ์ที่สอง ไดโอดนะครับ ไดโอดตัวละสองสามบาทนะตามร้านเครื่องเสียงหรือร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ใช้ค่าก็คือ ไดโอดร้อยโวลต์นะครับร้อยโวลต์หนึ่งแอมป์ นะครับ แล้วก็สองอ่าอันที่สามสวิตช์เกือกม้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สวิตช์เกือกม้า การต่อนะครับ เราจะเอาไดโอด ด้านที่ไม่มีขีดขาวนะครับ คีบเข้า ขั้วบวกของลำโพงนะครับ ส่วนเกือกม้าเนี่ยจะมีสามขาดูดีๆนะครับ จะมีซ้ายหนึ่งขา ขวาหนึ่งขานะครับ แล้วก็ขากลางข้างบนนู้นนะครับ เราเลือกขาใดขาหนึ่งครับ แต่ผมผมเลือกขาซ้ายนะครับ ขาซ้ายตรงนี้ เชื่อมเข้าไป เชื่อมเข้าขาซ้ายเอาหลุด เชื่อมเข้าขาซ้ายนะครับ ตรงนี้ แล้วเหลือปลายเราจะเชื่อมเข้าขากลาง นะครับ แล้วก็จะเหลืออีกขาหนึ่งผมต่อเข้าไฟบวกหลอดไฟนะครับ ไดโอดมีหน้าที่ทำอะไรที่ผมเคยศึกษามาไดโอดคือตัวจะเป็นตัวกรองกรองกระแส ของลำโพงที่เป็นกระแส เอ ซี หรือกระแสสลับนะครับ ให้เป็น ดี ซี กระแสตรง ให้เป็นไฟบวกตัวนี้ ส่วนเกือกเกือกม้าโอ้ยบุญลิ้นพันกันอีกแล้ว เกือกม้านะครับ เกือกม้าจะทำหน้าที่การปรับ ปรับสัญญาณเสียงที่แปลงออกมาเป็นกระแสตรงให้น้อยหรือมากตามที่เราจะเล่น เพราะว่าการที่เราเอารถไปเปิดหรือเปิดโชว์ในงานนะครับ กระแสไฟค่อนข้างออกที่จะเยอะมากคาร์ดดีนะครับ กระแสที่จะแรง เราก็สามารถลดให้สว่างหรือ ให้มันเข้มตามที่เราต้องการได้นะครับ ส่วนการคีบเข้าลำโพงนะครับ เอาขาไดโอดด้านที่ไม่มีขีดขาวอย่างนี้นะครับ ต่อคีบเข้าไปคู่บวกเดี๋ยวผมคีบให้ดูนะครับ คีบแบบนี้นะครับ คีบเข้าไป ปุ๊บเอาหลุด เอาหลุดหลุดหมด หลุดหมดเลยนะครับ พอดีไม่มีเครื่องเชื่อมด้วยล่ะเพราะว่าผมเอาไปทำบรรลัยจากหมดละพังหมดแล้วนะครับ คีบอย่างนี้นะครับ ผมใช้ตากตุ๊กแก คีบ เอาไม่อยู่ อ่ะคีบอย่างนี้นะครับ ส่วนสายไฟนะครับขั้วลบไม่ต้องไปต่ออุปกรณ์อะไรก็คือเข้าขั้วลบเลยแต่ บวกจะคีบอย่างนี้ออกมานะครับผ่านตัวไดโอดกับสวิตช์กลับมาอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าจะ ติดไหมนะครับ ว่าไฟที่ เป็นเส้นแบบเนี้ย อ่าเดี๋ยวผมเปิดซีดีก่อน ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมปิดเกือกม้าหรือเปิดไว้นะครับ เพลงที่ผมใช้เปิดนะจะเป็นเพลง The Magic Key นะครับเป็นเพลงที่ชอบมาก มาหรือยังมาหรือยัง เดี๋ยวโหลดอยู่นะครับ อ่ะมาละเพลงมาละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะติดไหมนะครับ อ่ะ โอเคไม่ติดนะครับเพราะว่าผม ปิดสวิตช์เกือกม้าเอาไว้นะครับ โอ้ยหล่นหล่น ปิดสวิตช์เกือกม้าเดี๋ยวผมจะ เพิ่มเกือกม้าให้ดูนะครับจะเปิดเพลงไปพร้อมเลยว่ามันจะติดสว่างตามที่เราปรับ ผมใช้ไขควงปรับนะครับตัวนี้ ค่อยๆหมุนขึ้นเรื่อยๆ นะเห็นไหมครับไฟเริ่มเริ่มติดแล้วกระพริบตาม นี่ผมเพิ่มละ เพิ่มสุดก็ได้นะครับเพิ่มสุดก็จะสว่างขึ้นอีกแต่หลอดมันอาจจะขาดอย่างเงี้ยครับ ผมก็ปิดไว้แค่นี้แล้วกันเพราะว่าไฟมันจะขาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดสวิตช์เกือกม้าว่าไฟมันจะค่อยลงไหมนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับไฟจะ สว่างน้อยลง หรือเราจะปิดเลยก็ได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเปิดแล้วก็เพียงแค่ไขควงปรับหมุนขึ้นแค่นั้นเอง นะครับ นี่ครับผ่อนลงก็ได้อ่ะผ่อนลงหน่อย การหลอดขาด นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการสาธิตการต่อหลอด แอล อี ดี ให้กับเพื่อนสมาชิกที่อยากเอาไปเล่นกันในวัน สามสิบเอ็ด ธันวานะครับเอาไปสนุกขำๆกันอุปกรณ์ไม่ยากเลยไม่แพงไม่ต้องซื้อวงจรด้วยนี่ครับเพียงตัวนี้ ไดโอด ค่าร้อยโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับกับสวิตช์เกือกม้า นะครับถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยก็ ตอบกระทู้เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ